ที่เลิาดชันแล้แต่ก็มีจุดที่นั่งพักได้เราไม่ไหวครับขอาพักทักแต่ละจุดนี่ได้พักไานเลยตอนนั้นมันจะมองทางเดินง่ายเพราะว่าอย่างนี้มันมันไม่ติดทางเดินแต่ตอนนี้มันสูงแล้วมันก็จะเริ่มติดทางเดินแล้วมันมองมันมองลำบากหลังจากพักแล้วนะครับก็เดินต่อนะครับเดินไปเรื่อยๆเพิ่มสูงชันขึ้น จะเจอกับป่ารกแล้วนะหินเริ่มเยอะนะหินก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยจะเยอะมากแตพื้นก็สูงชันกว่าระแวกเดินไปอีกสักสองร้อยเมตรคืนวันนั้นต้องพักอีกครับต้องพักสองสามนาทีทำถางด้วยกันได้ไหวคนนั้นคำถางด้วยกันได้เต็มที่ยังยีนจุดท้ายอีกจุดนึงก่อน อยู่ที่สองใช่เดี๋ยวตรงนี้พักพักไม่นานเพราะว่าที่พักเพราะว่ามันลาจากช่วงที่มันชันชันเนี่ยครับมันจะมาปวดขาช่วงเนี้ยครับตรงช่วงชันชันที่เราเดินขึ้นมามรเรี๋ยวพี่ลองลองกแค่นี้ <c oughs> ก็ประมาณนี้แหละครับระยะทางมันเกือบสองกิโลเมตรนะฮนะ <c oughs> ไม่ว่าจะขึ้นจากทางไหนก็แล้วแต่ความยากลำบากก็แตกต่างกันไปน,น,นะครับคุณวีการก็ถามเพื่อนที่จะลอง พี่ถึงย่างพอเดินเข้ไปบางทีเราก็แบบหืมกว่าจะถึงนะพอเดินต่อไปอีกนะครับน uh like ี้จะเริ่มชันขึ้นอ yani ีกนะครับแล้วก็มีหญ้าปกคลุมด้วยแต่จะต่างจากช่วงเดือนพฤษภาคมช่วง14พฤษภาคมที่มาเจอสนน้องชมพู่นะตอนนั้นหญ้ายังไม่สูงแบบนี้นะครับจะมองเห็นทางได้ชัดกว่านี้นะวันคือนแต่ก็จะมีไฟที่ค่าสุ่มสระแต่ในกลางวันแต่ทางแค่ไม่เห็นเพราะว่าหญ้ามันขึ้นร้อหมดนะฮะเพราะว่าฝนตกตรงนี้ เดินไปสัก,กราวสี่ร้อยเมตรจะไปเจอลานหินกว้างนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สามที่หยุดพักพักตรงนี้อีกประมาณห้านาทีในคืนวันนั้นเพราะว่าทีมผู้ภัยบอกว่ายอมรับว่าตอนนั้นเหนื่อยคือเหนื่อยจนขันะ้นหอบแล้วใคืนวันนั้นนะครับแล้วจุดนี้นะครับตอนที่พักกันอยู่เนี่ยจะมองขึ้นไปเห็นแสงไฟจากไฟทัาที่เป็นไฟฉายที่เรียกว่าไฟฟองปกของชาวบ้านนะซึ่งเขาอยู่ตรงนั้นกันเยอะ อ่าท่านั้นเขาเจอกันก่อนไงเราจะมีไฟฆ่าศีสันผู้ภัยนั่งพักตรงเนี้ยมองไปเห็นจุดนั้นจุดที่พบศพน้องชมพู่จากแสงไฟของชาวบา้านนีย่ยน่พแน่นี่มันเป็นไฟยาวนี่คือมองเห็นว่าใกล้ถึงแล้วใช่เราก็เลยพักนานไม่ใช่ชาววัดทีมเราพักหันํำทางเขาไปนั่งพักยาวเลย,เลยแล้วเขาก็บอกว่าขึ้นไปนิดียวอีกอีก,อก,อกพักก็ถึงแล้ว นี่ฮะึ้นไปอีกนิดเดียวอีพัดน,นึงก็ถึงแล้วก็คืออีโอ้โหดูท่าเกือร้อยเมตรนะครับเดินไปอีกเกืร้อยเมตรไปถึงจุดที่เจอศกน้องสมพูนนะ mm hmm. ทีมกู้ภัยทุกนี้บอกว่าภาพแรกที่เห็นเนี่ยตรงจุดนั้นก็คือชาวบ้านเต็มไปหมดนะครับแล้วก็เห็นทุกคนเนี่ยติดไฟสองศกนะไฟฉาย้าดสีสั่นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติภารกิจ ในการที่จะเก็บแล้วก็ลําเลียงศพน้องชมพู่ลงมานะครับก็เริ่มจากเขาทําทุกอย่างตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะฮะแบบวนนั้นเป๊ะเ,ะเลยตรงนี้เลยฮะคานผู้ชมครับ,บ,รบจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยก็เริ่มจากสวมถุงมือกันก่อนนะแล้วก็เตรียมผ้าดิดสองผืนมาแล้วก็มาดําเนินการนะครับในการที่จะห่อร่างน้องเพื่อลําเลียงลงมาที่เห็นเลยก็คือมีเสื้อผ้าอิกหัว เราก็รอให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บภาพบริเวณรอบๆก่อนแล้วก็พอพิสูจน์หลักฐานนี้เขาเก็บภาพเสร็จเขาก็ให้เราเอาภาพออกพอพิสูจน์เสร็จเขาก็ดูสภาพตบด้านหน้าถ่ายรูปด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างขึ้นมานี่ครับเขาก็แบ่งพอเริจกันทำนะครับอย่าง กู้ภัยที่เป็นคนเตรียมผ้าดิบก็คือนายปริยพัฒน์กลิ่นทงแสงนะฮะที่ใส่หมวกสีดำนะฮะนายพลศักดิ์พูดที่โอรพันธ์หมวกเขียวนี่จะเป็นคนช่วยส่วนในขวัญที่เป็นหัวหน้าชุดของกู้ภัยชุดนี้เนี่ยจะเป็นคนค่อยๆ,อยๆบิ๊กศบเพื่อสอดเน้านะครับน,นี่แล้วหัวหน้าชุดกู้ภัยชุดนี้บอกเราว่าเขาเป็นคนกดสร้อยคอของน้องู่ด้วยนะนเพื่อส่งให้กับผู้พิสูจน์หลักฐานเพราะว่าน้องเนี่ยสวมสร้อยคออยู่นะครับ ออกาลังกายกันออกกําลังกายอกายอกอกาํกาลังกทั้งสองฝั่งเอาถุล็อกขาวมื่อา<ร>ขาวมื่อขาวมื่อขาวมื่อขาวมือผู้ใหญ่ขนาดเสือเมตรเนี่ยเอามอาวางแล้วก็สอดร่างของน้องเข้าไปในถุงอ,อ่แล้วก็ใช่ครับแล้วพิสูจน์การก็จะถ่ายภาพในแนวยาวกับด้านหลังดูการตกเลือดของหลังแพทย์เนี่ยขอให้ปิ๊กซ้ายหรือขวาก่อนตอนนี้อ่า พิกจะถายมงมก่อนครับสายแล้วขาว่ายประมาณหน้าที่หนึ่งครับซึ่งแค่จไหนไปเไกาคือพิสุรายงานเขาจะถ่ายทั้งแต่ด้านนีรษะจนถึงด้านล่างจนส้ดขาเลยแล้วก็จะดูว่าบาดแผลตรงไหนแล้วเาก็จะซูมเข้าไปหาตรงบาดแผลตรงตยช้ำรอยอะไรที่เข้ารงไหนทุกจุดที่มันน่าสงสัย พอทิกด้านหน้าเสร็จสวงใหญ่แล้วเขามาให้เปลี่ยนเป็นปูผ้าแล้วก็ทิ้ดขน้องขึ้นไปบนตาน้องก็จะเป็นปูผ้าตามมให้เราอ่าแบบน,นี้เลยครับใช่เราก็จะทิ้ดงกลับมาอ่าแ,แล้วก็ตรวจยัดเข้ามาอา แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะที่กลับแล้ว,ลวเราก็จะดึงปลายผ้าเนี้ยออกมาผมก็จะอยู่ตรงกลางผ้าเ<ะ>พราะอยู่ในผ้าแล้วมันจะมองเห็นอะไรชัดขึ้นอืีกฝั่งแขนซ้ายของน้องมันจะเป็นสายสนก็คนที่อยู่ฝั่งนู้นเขาก็จะกดสายสีออกแล้วพ็อในกอน้องจะมีสายผ้าที่หนึ่ง<ะ>ก็คือผมไาได้เพื่อนเขาดันลับแล้วผมก็จะด<ๆ>กดห้อยจับไปเนี้ย พอกระของอยู่แบบนี้พอกดไส้ติดก็เอาไปวางไว้ด้านข้างเราก็ห่อเดี๋ยวผ้ายาวเราก็เลยกลายเป็นว่ากับกลับเข้ามาปับปึ๊บหลังจากเอาขาเราก็จะปั๊บกลับเข้ามาปับปึ๊บเดี๋ยวก็เอาซองผิดซึ่งซองผิดก,ก็จะเป็นไซส์ผูกที่ใหญ่ค่ะบ<อ>ซึ่งนั้นก็จะยาวแล้วสุน้องน่ะจะเข้าไปอยู่กลางๆของซองผิดพอดีแล้วเราก็ปิดซองผิด และซองซีมันก็จะยันกับผ้ามีเกียวซึ่งเชือกในการในการมัดเราก็จะมัดเป็นเป็นสามช่วงทำการเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ถึงขั้นตอนในการนําศพน้องชมพู่ลงมาแล้วะนะะค,<ม>คือ<ม>เป็นนะคดีคดีทั่วไปก็อนนำขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็ลำเลียงไปนะฮะส่งแพทย์ส่งโรงพยาบาลส่งนิติเวศเนี่ยนะฮะแต่ที่ต้องแบกลงจากภูเหล็กไฟไปนะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ก็แบ่งศพน้อนงชมพู่ขึ้นบ่านะฮะโดยน้อนงชมพู่เนี่ยศพจะอยู่ลักษณะคว่ำหน้านะครับโดยจุดที่เป็นช่องท้องเนี่ยจะไปอยู่ตรงบ่าของเจ้าหน้าที่พอดีนะคุณขวัญเขาเป็นคนแบกนะครับซึ่งคุณขวัญบอกว่านี่เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับในการที่จะนําให้ศพลงมาโดยมีสภาพความอบอบช้าเสียหายเนี่ยน้อยที่สุดนะฮะตอนแรกตั้งใจว่าจะสลับผลักกันอุ้มในการลงมา แบกปรากฏว่าพอเดินลงจริงๆตอเดินลงนะครับซึ่งในขวานบอกว่าเป็นคนแบกแล้วอุ้มเนี่ยก็ต้องแบกและอุ้มมาคนเดียว<ฆ>เนื่องจากพื้นที่ลาดชันมากลาดชันและสูงมากสูงเกินกว่าที่จะแบบหยุดหยุดแล้วก็แบบเปลี่ยนกันแบบ<ฮ>ย้ายจากคนนี้ไปคนนั้นเพื่อช่วยกันแบกมันเสี่ยง<ฆ>ในการที่จะหยุดแล้วยืนเฉยๆเพราะว่ามันจะถูกดึงเหรอาให้ให้ลงไปได้มันจะเกิดอันตดรายนนะครับก็เลยตัดสินใจว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะพักตกคงตัวแล้วค่อยๆเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเดินต่อแถวยาวๆกันนะสามคนเนี่ยระวังท้างหน้าหันกิ่งไม้เปิดทางคนข้างหลังจะคอยช่วยดึงล้งศพน้องกิน่้วยม่โลกินกล้วยเทน้ำหนักไปข้างหน้าดูแม่โลกินกล้วยนะแม่โลกินกล้วยนะแบกบนบ่าไม่โลกินกล้วยด้วยอะนี่นี่ยะ ขอมือขอมือก่อนลูกเจอจุดเดินสูงข้ามือข้มือขอมือขอมือข้างนี้ข้างนี้ขอมือก่อนสวัสดีก่อนกินกล้วยอ่ะขอมือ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 แล้วขอมือก่อนมาถึงรถก็ส่งศพขอมือขอมือขึ้นรถกู้มาขอมือแล้วก็เอาไปส่งที่ตรงนี้อ่ะข้มือข้ามือขมือข้มือที่มีการปูกเชือกคล้ายกับไส้สิน แถวแถวต้นไม้แถวนั้นนะครับทชมค่ับกินกล้วยไม่ลองกินกล้วยตอนที่ไปลาเลียงกันตรงเนี้นะครับกาลองเหตุการณ์เนี่ยพี่พี่ทีมกู้ภัยบอกว่ามันไม่ใช่สายสิบนะอ่าคือไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะไม่เกี่ยวกับคนับสายาศาสตร์ะมันคือไม่ลองกินกล้วยคือเขาเห็นแล้วเขาเขารู้เลยเพราะเขาทําสัญลักษณ์เอาไว้เนื่องจากเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยต้องมีอีกชุดหนึ่งเขามาตรวจสอบกเหตุ เขาจะขึ้นจะลงเนี่ยเขาจะได้ไปถูกเห็นไหมเวลาเขาลงมาเนี่ยเขาไม่มีจุดสังเกตสัญ,ญลักษณ์เอาไว้แล้วอยา่างที่คุณขวัญเขาบอกถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยมันหยุดแล้วมันเสี่ยงต่อการที่มันจะไหลลงไปเรื่อยๆอีกคำหน,น,นึ่งโมเลยอเยอะรเรอๆเนี่ยเอาเป็นว่า<อ>ค่อย,ย,ย,ยๆเดินกันไปเรื่อยๆดีกว่าที่ตำรวจแล้วก็ปวอก็บอกอ่าให้ทำมาร์กหยุดไว้ให้หน่อยครับให้ทำมาร์กจยุดไว้หน่อยพรุ่งนี้จะขึ้นมาเก็บปักขาอีกรอบ จะได้ดูว่าจุดเปเ็นเหตุอยู่ตรงนี้นะพอดีที่จาะตอที่มันไม่มีอะไรแล้วลก็เหลือไอคำหนึ่งตานี่นี่นี่แล้วเร็วเลีวเรวาที่ที่เราจจากที่หอแล้วก็วไปผูกไว้ไม่มงนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นจุดที่เขาได้ไปกันนะ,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 ะถ้าย้อนไปดูสือคุณพสุภาคมที <4 S 2> เ่เเที่ยงเนี่ย ก่อนที่จะขึ้นไปโรงเรียนศพช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับยิมกู้ภัยชุดนี้เขาก็มาช่วยหาก่อนแล้วนะมาช่วยหาน้องตมพูจในวันนั้นช่วงเย็เพียง14พฤษภาคมตอนที่ยังไม่เจอรองเท้าแตะยังไม่เจอศพวันนั้นนาโดรนมาดินนะชุดกู้ภัยชุดเนี้นะกู้ภัยพงแดงมูลนิธิการกุศลมุกดาหารเนี่ยเขาก็เอาโดรนที่เป็นลักษณะโดรนจับอำชอทมวาหนึ่งหนึ่งลูก อ่าให้เรียกชื่อน้องอีกสามลูกเพื่อที่จะบินตามหาเพื่อจะเจออ่าเผื่อน้องจะได้ยินเสียงแล้วออกมาอะไรเงี้ยนะไอ้ราดูอะไรเนื้เนี่ยอย่าค่อยกินใหม่ก็มาเป็นช่วงกับข้่วทั้นี้ก่อนนะเดี๋ยวไม่รอกินกล้วยก่อนนะไม่ราเนี่ยดูอะไรเนี่ยเนี่ยดูชัดๆแบบนี้นะคะก็คือพอบินลง